สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ตีห้าห้าสิบห้า กำลังจะไปส่งมอบรถลูกค้าที่ระยองนะครับ เดี๋ยวเอารถขึ้นสไลด์กัน ตอนหกโมงครึ่ง เจอกัน ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็หกโมงสิบห้านาที สไลด์ มาถึงแล้ว เตรียมตัวไปส่งให้ลูกค้าเลยครับผม สำหรับ มิว เอ็กซ์ สองจุดสอง อาร์ เอส สีขาวมุก หลังคาดำนะฮะ อาจจะมืดนิดนึงนะ เพราะยังไม่สว่างกันเลย หกโมงเช้าแล้วเนี่ย ครับ กำลังเดินทางไปนะครับ ขึ้นสไลด์เรียบร้อย ปลายทางรอรับเลยนะครับ วันนี้ก็ที่ระยอง
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ สามสิบ กว่ากิโล รถของลูกค้าขึ้นสไลด์ไปล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือตาม กลับไปที่บ้านลูกค้า ก็มากันสองคนครับ มาไกลอ้วน อ้วนสองอ้วน
เออห่างแล้ว
อันนี้คือระหว่างเดินทางไปบ้านลูกค้านะครับ ครับผม ก็เหลืออีกประมาณ กิโลหน่อยๆ
ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่รถสไลด์ถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับผม ลูกค้าเป็นคนถ่ายไว้ ซึ่งทางเซลล์ก็กำลังเดินทางมาทางบ้านลูกค้าตามหลังรถสไลด์ อีกประมาณสัก ห้า นาทีผมก็น่าจะถึงตามหลังนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ลูกค้าขับรถเข้าบ้านนะครับ ตามฤกษ์ของลูกค้า เพราะว่าลูกค้าต้องการฤกษ์ไม่เกิน สิบโมงเย็น เอ้ย สิบโมงเช้า ประทานโทษทีครับ สิบโมงเช้า ตอนนี้ก็ถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้วก่อน สิบโมงเช้าตามที่ลูกค้าต้องการนะครับผม
ครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ
ตอนนี้ผมก็จะมาถึงแล้ว
รถสไลด์เราเอารถลงเรียบร้อยแล้ว แขนกำลังจะกลับไปแล้ว นี่ครับผม
เอ้ยเลี้ยวมานี่เลย
ของแท้ของแท้ของแท้ เซลนัดมาแล้ว
สุขที่สุดของฟ้านี้นั้นแสนหนาว มีพายุ มีเรื่องราวมองไม่เห็น มีบอกข่าวจริงเหรอบนท้องฟ้าอันมืดมัว มีแสงดาวอันพรางพราวแสงเจิดจ้า
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะประมาณทุ่มครึ่งกว่าๆนะครับ กลับมาถึงโชว์รูมแล้ว นะครับ เอาโบมาคืน เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะครับ ส่งมอบรถที่จังหวัดระยองนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอแกลงนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ